สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวไทยในเยอรมัน By Far วันนี้ฟาได้กุ้ยช่ายมาอีกแล้วค่ะ ฟาจะเอามาทำเมนูนะคะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ ก่อนจะไปทำผัดไทยกุ้งสดนะคะ ฟามีสูตรซอสผัดไทยค่ะ สูตรเด็ดสูตรอร่อยเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ แค่มีซอสนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะว่าทำยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการทำน้ำมะขามเปียกกันก่อนค่ะ มะขามเปียก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ น้ำเปล่า สี่ร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปผสมกับมะขามเปียกเลยนะคะ ต้มจนเดือดเลยค่ะ ในระหว่างการต้มน้ำมะขามเปียกนะคะ ให้ใช้ทัพพีค่ะ คนให้มะขามเปียกกับน้ำเนี่ยเข้ากันดีนะคะ ฟาใช้ไฟกลางในการต้มน้ำมะขามเปียกนะคะ ต้มไปประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ ดูสีว่ามันเริ่มข้นขึ้นหรือยังนะคะ หลังจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำมะขามเปียกของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ กรองด้วยกระชอนเลยค่ะ ใช้ทัพพีนะคะ ค่อยๆกดลงไปค่ะ เพื่อให้ความเข้มข้นของมะขามออกมานะคะ ความเข้มข้นของน้ำมะขามเปียกจะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมของซอสผัดไทยค่ะ หอมแดงซอย หนึ่งร้อย กรัม น้ำมะขามเปียก สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่า ห้าสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ สองร้อย กรัมนะคะ ซอสมะเขือเทศ แปดสิบ กรัม แล้วก็ไชโป๊หวานสับละเอียดนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำปลา หก ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เปิดเตาที่ไฟแรงนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปผัดได้เลยค่ะ ฟาจะใช้ไฟแรงนะคะในการผัดค่ะ จะทำให้หอมแดงซอยของเราเนี่ยหอมแล้วก็สุกไวยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ ช่วยในการผัดหอมแดงของเราค่ะ เพื่อไม่ให้ไหม้นะคะ ผัดต่อไปเลยค่ะ จนกว่าสีจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ลดไฟลงนะคะ ตอนนี้หอมแดงนะคะ เริ่มสุกดีแล้วค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็นำหอมแดงพักไว้ในถ้วยก่อนเลยนะคะ ใช้กระทะใบเดิมได้เลยนะคะ นำน้ำตาลปี๊บค่ะ ฟาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตามไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อช่วยให้น้ำตาลละลายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ในต่างประเทศนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยจะเป็นก้อนแข็งๆค่ะ ซึ่งถ้าเราใส่ทั้งก้อนเนี่ยจะทำให้ละลายได้ยากนะคะ ฟาเลยนำมาหั่นก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาในการผัดนิดนึงค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเปิดไฟกลางนะคะ อย่าเปิดไฟแรงค่ะ เดี๋ยวจะทำให้น้ำตาลเราเนี่ยไหม้ได้นะคะ ผัดไปจนกว่าเนี่ยน้ำตาลจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นค่ะ ในระหว่างการผัดนะคะ ต้องใช้ตะหลิวนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดก้นค่ะ รอจนกว่าได้ที่นะคะ สังเกตจากสีได้เลยค่ะ น้ำตาลเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นแล้วค่ะ ให้นำน้ำปลาที่เตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ สังเกตได้ว่าเมื่อใส่น้ำปลาลงไปเนี่ย สีของซอสเนี่ยจะเริ่มเข้มขึ้นเลยค่ะ ใช้ตะหลิวคนเรื่อยๆนะคะ เราก็ตามด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกที่เราต้มเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คนนิดนึงนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยเนี่ยก็ใส่ไปตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเริ่มเดือดอีกครั้งนะคะ นำไชโป๊หวานค่ะที่เราสับเอาไว้นะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะที่ผัดค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ผัดแล้วก็เคี่ยวต่อนิดนึงค่ะ ระหว่างการผัดนะคะ สังเกตความเข้มข้นของน้ำซอสด้วยค่ะ ถ้าข้นเกินไปนะคะ สามารถเติมน้ำลงไปได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฟาจะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหวานแหลมให้กับรสชาติค่ะ รสชาติของน้ำซอสผัดไทยเนี่ย จะมีรสชาติที่หวานนำแล้วก็เปรี้ยวเค็มตามนะคะ หากใครชอบรสไหนเนี่ยสามารถเพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ ไม่ว่าน้ำตาลหรือว่าน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ เคี่ยวต่อไปได้เลยจนได้ที่ค่ะ ความเข้มข้นจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทใส่ภาชนะเอาไว้ก่อนค่ะ สำหรับซอสผัดไทยค่ะ สามารถใช้ผัดกับเส้นจันทร์นะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลถึง หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ส่วนผสมของผัดไทยมีดังต่อไปนี้เลยนะคะ เพิ่มไข่ไก่แล้วก็พริกป่นลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟแรงค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปได้เลย เมื่อกระทะเริ่มร้อนนะคะ นำกุ้งค่ะ ที่เตรียมเอาไว้นะคะ ปลาผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วค่ะ นำลงไปทอดนะคะ ให้สุกแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพื่อจะทำให้กุ้งเราเนี่ยมีความเด้งแล้วก็มีความกรอบค่ะ ทอดทั้งสองด้านนะคะ เมื่อสุกได้ตามที่ต้องการก็ นำใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ ฟ้าใช้น้ำมันนะคะ ในการทอดกุ้งเนี่ยใช้ผัดต่อได้เลยค่ะ นำเต้าหู้นะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำลงไปทอดนะคะ ให้ผิวของเต้าหู้เนี่ยมีความสุกนิดนึงค่ะ จะได้ไม่เละนะคะ ผัดต่อไปค่ะ จนกว่าจะได้ที่เลยนะคะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ นำเส้นจันทร์ค่ะ วันนี้ฟ้าใช้เป็นเส้นจันทร์แห้งนะคะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็น้ำซอสค่ะ ที่เราปรุงเอาไว้นะคะ ฟ้าใช้ประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปจนกว่าเส้นเนี่ยจะนุ่มค่ะ ถ้าเส้นจันทร์ที่ผัดนะคะ แห้งเกินไป เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ เมื่อเส้นเริ่มนุ่มนะคะ แบ่งพื้นที่ของกระทะไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ สำหรับไว้ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไปใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ ใส่ลงในกระทะนะคะ ตีไข่แดงให้แตกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ไข่เนี่ยเริ่มสุกก่อนค่ะ ถึงจะผัดเข้ากันนะคะ ถ้าหากว่าไข่ของเรานะคะ หรือว่าเส้นจันทร์เนี่ยติดก้นกระทะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งติดกระทะเนี่ยผัดไทยของเราเนี่ยยิ่งหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะลงไปนะคะ พริกป่นเนี่ยใส่ตามชอบได้เลย ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ หรือถ้าเด็กๆก็ไม่ต้องใส่เพิ่มเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จนกว่าเส้นเนี่ยจะสุกดีค่ะ นำถั่วงอกสดนะคะ ใบกุยช่ายค่ะ แล้วก็กุ้งที่เราทอดเตรียมเอาไว้นะคะ นำลงไปผัดรวมกันค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดไทยกุ้งสดค่ะ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีน้ำซอสผัดไทยที่รสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วเนี่ย ผัดไทยก็ไม่ยากสำหรับเราเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟ้าด้วยนะคะ ครัวไทยในเยอรมัน by ฟ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ